เรามาอยู่กันที่คิวบาต่อนะ กับ mission ต่อไป เราเข้ามาในป่าแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เนี่ยเราถูกจับแน่เลย เพราะว่ามันโดนพวกลูกดอกอาบยาสลบ มาจับเราไว้ นี่อะไรเนี่ย พูดภาษาสเปน I ask you who you are นายเป็นใคร แกเป็นใคร คนสเปน มันเป็นพูดภาษาสเปนนะ น่าจะเป็นพวกแบบลาตินอเมริกัน นายเป็นใคร ฉันถามนายครั้งสุดท้ายว่านายเป็นใคร Who are you Who are you มันเป็นใคร แล้วก็เจ็บชิบหายชกกันอย่างนี้ นายมาจากไหน ฉันถามนายว่านายแกมาจากไหน มึงมาจากไหน มึงเป็นใคร แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่ ผมเป็นอเมริกัน ฉันชื่อคอนวอล ไอ้หานี่ใครวะ Look around for the means of escape อ้าวไปชกไอ้นั่นอีก ไอ้นั่นตายแล้วคนนั่งยังไม่ตายยังไม่ตาย มันยังไงวะเนี่ย ไป ก็คือล็อกอ๋อโอเคไกวไปก่อนแกว่งไปก่อน แกว่งพยายามแกว่งล็อก left right left right ซ้ายขวาซ้ายขวาไปก่อน แล้วก็ คือต้องทำให้เก้าอี้ตกเก้าอี้เหรอหรือยังไงวะ ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ แกว่งไปแกว่งมาแป๊บนึง อ่ะ โอเค จับได้ละ ชกแม่งให้มืดเลยให้หน้ามืดเลยสัตว์นี่ โอเคเปล่า ฉันไม่รู้ บอกว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีเวลา ไปหาคนงานคนอื่นนะ ไหนลองลงไปดูซิว่ามีอะไรข้างล่าง แบปทิส นายดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นายต้องพักที่นี่นะ โอเค อ่ะนายต้องการสิ่งนี้มันให้อะไรวะ ปืนปืนปืนโก้ไปเลยไปไปเอาตามมาตามข้ามา เอาละครับบูแล้วครับ ลีออนลีออนไอ้เหี้ยลีออนเลยเหรอ เหี้ยเคลีออนเลยเหรอ Resident Evil เลยเหรอลีออนเนี่ยอย่าฆ่าใครและเงียบๆไว้ ถ้าเกิดเขาจับเราได้พวกมันจับเราได้มันจะฆ่าทุกคนที่เรารู้จัก บอกว่านั่นน่ะเป็นคนของเฮอร์คิว ว่าไง เร็วๆ หลบก่อน อยู่นู้น อยู่ตรงนู้น คุยหาอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย ทำไงวะ มันยังไงวะเนี่ย ก็คือห้ามฆ่าคนเหรอ They've move ไป มันผ่านไปแล้ว ตามฉันมา เงียบๆนะ ตามไปหานี่ไปเหรอ อยู่ไหนวะ เอ้า อีห่า ตามเข้ามา มียามอยู่ มีทหารอยู่ ยามเหรอ เรียกว่ายามเฉยเลย อ่ะ โอเค ดูดิ นี่ซิกแบทเอ็นจอไม่รู้แม่ง อ้าว ไปไงต่อ อ่ะ หลบไป ตามลีออนไปก่อน ลีออน พี่ลีออนของเรา ลีออนกับคริสเรดฟิลด์จาก Resident Evil ไม่ใช่ละ <laughs> เอาเลย ค่อยๆย่องไปก่อน ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไป ตามมันไป โอ้โห เฮีย มึงเดิน มึงย่องขนาดนี้นะ ไอ้เฮียยามแม่งไม่รู้เรื่องนี่คือโคตรโง่เลยเนี่ย ไอ้เฮียใครแม่งให้เป็นทหารวะ ไม่รอบคอบเลยอ่ะ ดูดิ ไอ้เฮีย เดินอยู่ข้างหลังอ่ะ มึง บ้าเปล่า นายไม่สบาย It's time to ไปทางไหนวะเนี่ย ตามมันไปเหรอ โอเค เดี๋ยวตามมันไปก่อน ยังไม่ฆ่าใครเลยนะเนี่ย Follow let's go Kill the hangman Hangman คือใครวะ ฮะ โอ้ อ๋อ โอเค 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 ฆ่าไอ้ อ้าว มึงจะยิงทำไมนั่นน่ะ มึงเจอใครอะ Kill the hangman ก็ฆ่าไอ้ยามที่มันกำลังแขวนคอเหรอ แล้วมึงยิงขนาดนี้ไม่มีใครมาเนี่ยนะ โอ้โห อ้าว ยิงเชือก ยิงเชือก ยิงยากจังว่าเชือกแม่งเล็งยากมากเลยเนี่ย เออดิ โอ้ ไอ้เหี้ยเชือกหาย กราฟิกแม่งทุเรศมาก อ้าว ยิงมาข้างหลังแล้ว มึงจะไปทางไหนล่ะ เอ้า ขยับก็ไม่ได้ ไอ้ควาย โอ้โห มากันแล้ว อีฮานี่ นี่ อ้าว ไม่โดนอีก โอ้ ยิงพลาด ยิงพลาด เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาอีก เอาอีก โอ้โห ปืนก็โบราณโบราณ ไหนวะ มาอีก มันช้ามากเลยอะ คือมัน โอ้โห คือปืนแม่งแบบไม่เหมือนปืน repeater ของเราเลยอะ ปืนแบบโยกเยกมากเลยอะ ดูดิ แกว่งไปแกว่งมาไอ้ห่า โคตรแกว่งอะ คือ โอ้โห ขนาด Dead Eye ยังเล่นไม่ได้อะ โอ้โห ปืนห่าอะไรวะไอ้ห่า มันยิงกันได้ไงวะเนี่ย พวกเนี้ย ดูดิ โคตรแกว่งอะ อุ้ย ยิงไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห เย็ดเข้ ปืนอะไรวะเนี่ย ยากชิบหาย โอ้ย ปวดหัวเลยกูอะไรวะเนี่ย โอ้ย อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง เนี่ย อ้าว ตก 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 ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค แม่งยิงยากชิบหายเลยอะ อะไรวะ อ้าว มา พวกน้องพี่น้องข้า พวกอเมริกันพวกนี้ ไอ้คนอเมริกันที่พวกกล้าหาญพวกนี้ช่วยเจ้าไว้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวข้าไปหาเฮอร์คิว ที่นี่ แม่งทำรู้สึกว่าคิดถึงบ้านไปเลย
Hercules getting a Puerto Rico to get you and your men out of here.
เฮอร์คิว
Just meet him at Cinco Torres.
บอกว่าเฮอร์คิวกำลังหาเรือให้เจ้ากลับบ้านอยู่
It's not much, but it's the least we can do.
นี่คือสิ่งที่เรา
Good luck getting home.
ตอบแทนบุญคุณของนายได้ แค่นี้แหละ ไปเลย อ่ะ ไปดูกันสิ ว่ามันเป็นยังไง โอ้ย อ้าว Hell had no fury ครับผม เดินไปไหนอ่ะ นี่น่าจะเป็น อ้าว ทุกคน
It's like I said.
เราทำสิ่งที่นายต้องการแล้ว
More than knows the price of your head.
ฟูซ่านี่มันหมายหัวนายอยู่นะ
But if we can silence
แต่ถ้าเราฆ่ามันได้
then I can help you escape before anyone has time to get here from America.
อ๋อ ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้ ฉันสามารถช่วยนายให้ออกจากที่นี่ได้
And you
ก่อนที่กองทัพอเมริกาจะมา
in the middle of a war, Hercule. Fuso has called in the Navy from Cuba.
ฟูซ่าได้เรียกทหารเรือมาจากคิวบาแล้ว เฮอร์คิว เฮอร์คิว มาเร็วๆ มา
Follow me.
เร็วๆ อะไรวะ อย่าบอกนะไอ้พวกฟูซ่ามาแล้ว
So now we have a real problem. This must be the boat he called in from Cuba.
อ่ะ
That's a goddamn horse.
ไหนวะ
You kinda
เรือที่เรียกมาจากคิวบาคืออะไร ไอ้เหี้ยมันคือเรือ
Think alike.
รบเลยเหรอ
Fight or we
แล้วเชี่ย
So what do we do? I will go get the cannon.
บอกว่าเดี๋ยวฉันไปเอาปืนใหญ่มา ช่วยไม่ได้อะเรือแม่งเบิ่มเลยแม่งเป็นเรือรบด้วยฮะ เอาแล้วมีคนยิงมาด้วยใครอะ ข้างล่างเหรอ Fellas on the beach มันไงเต็มเลยชายหาดเต็มชายหาดเลยเฮีย เอายิงสิครับ โอ้โห เอาหนึ่ง สอง บอกว่านี่มันไม่ใช่ นี่มัน นี่มันไม่ใช่ สงครามของเรา อ้าวยิงก่อนผมมันมี sniper ทำไมยิงแม่นจังวะ ตายอ้าวเชี่ยยิงโดนหัวเลยเหรอ เย็ดเข้ ว้าว อย่างโหดอะ เซ็ก โหดมาก อ้าว So what now we fight or we run บอกว่านายไม่อยากหนีใช่ไหม เราก็ต้องสู้ เดี๋ยวฉันจะไปเอา cannon มาปืนใหญ่มา โอเค มา เดี๋ยวจัดการกัน เอามอร์แกน ยิงซะ กินยิงให้หมดเลย เมื่อกี้ตายไปแล้วอย่าให้ตายอีกรอบนะมึง ไอ้ห่าเอ้ยควายยิงโดดิไปยิงโดนมาหินอีก เอายิงหนึ่งสองสามสี่ห้า ปึ้งปึ้งแหมอย่างแม่นนะครับอย่างแม่นอะ แม่งเอ้ยถ้ามี sniper น้ำมันเลยตรงเนี้ยโอ้โหดูดิ เต็มเต็มหัวเลยโอ้โห เจิมหน้าผากอะ เจิมหน้าผากเป็น เจิมหน้าผากเป็นเจ้าสาวอินเดียเลย แค่ตรงจริงหัวไปปังอุ้ยมากันอีกแล้วเหรอฝั่งนู้น โอ้มากันเยอะมากอะ ไม่เป็นไรกระสุนมีเยอะ ยิงซะ ไม่เอาโดนไม้โดนหินอีกแล้วโถ่เอ้ย แล้วกูจะยิงโดนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ย โอ้โหเต็มเต็มครับแม่งเข่าอ่อนเลยเฮีย เอาดิเอาอีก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 เอาสิ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย อย่าให้ตกนะมึงอย่าให้ตกนะมึง พอคิวแคนนอนอยู่ไหนอะ แม่งมากันโอ้โหมากันไม่หยุดเลยอะ ชิบหายแล้วกูให้กูวิ่งลงมาทางไหนเนี่ย อ้าวอยู่ข้างหลังล่างอีกตัวนึงนู่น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 เอาเลย ชิบหายแล้ว นี่นั่งยองๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ตายอีกแล้วกูโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรเหลือสองตัวกินค้ายหมด อ้าวยิง อ้าวโอเคเหลืออีกเหลืออีกนี่ยิงให้ตายซะเรียบร้อยจบ ไปไหนต่อ Help Hercule ไปที่ Cannon ไปที่ปืนใหญ่ไปที่ปืนใหญ่ก่อนตรงนี้หมดแล้วไปที่ขึ้นปืนใหญ่ไปที่ปืนใหญ่ เรียบร้อยไป เอ้ยเธอไปช่วยหน่อยดิวะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งดูดิว่ามันโอเค รู้แล้วรู้แล้วกูก็อยากจะรู้ว่าแม่งมีคนเหลือหรือเปล่า เอ้ยเอาแล้วช่วยยังไงเนี่ยเฮียโอเคไปช่วย lean forward กด ได้ไหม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  โอ้ยผลักเรือโอ้โหแม่งเอ้ยเรือระเบิดตุ้มเลยเรือรบด้วยฮะ โหน่ากลัวชิบหาย โอ้โห ไงอะ โอ้โหมากันเต็มเลยอะ โอ้ยจะรอดไปได้ไงเนี่ย มันต้อง เอา หลบไปก่อนไปฆ่าไอ้พวกหานี้หมดก่อนโหแม่งมากันเป็นกองทัพเลยฮะ
There's a lot of guns out there. So what do we do? I say we push forward, because if we don't, we're
สุดยอด
Okay then. Follow me.
ไปกันไปกัน ยิงให้ตายเอายิงให้หมด นี่นะเต็มแก้มเลยมึงกระพุ้งแก้ม นั่นแหละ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  นั่นแหละเอาสิ เอาดิกระพุ้งแก้มมาตายให้หมดเอา เอาดิ โอ้โหโดนแต่หิน แม่งเอ้ยยิงยิงยิงไม่รู้ว่าไม่กลัวตายกูตอนเนี้ย แม่งมากันกี่ตัวกูฆ่าให้หมดตอนเนี้ยเอา มาอีกมาดิยิงอย่างงี้ดิเอาไปกันไปกันเร็วๆมังนี่เหรอ โอ้ยตายห่า นี่นะยิงให้ตายเลย โอ้โห reload อีก ตายห่าดู สุดๆเลย ยิงตูดแม่งเลย เอา เอาสิ เจออะไร เจอเดดอายอ่ะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ มึงไอ้ฟูซ่านี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องคลิปต่อไปมึงต้องตาย เดี๋ยวก่อน ฟูซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ต้องฆ่าไม่ให้ตาย เดี๋ยวก่อน
These sheep just hit their own men. Very kind of you, Mr.
ฟูซ่าไอ้ห่าฟูซ่าเนี่ย
Fusa.
พุซ่าเนี่ย พุซ่า อ้าว โอ้ย
Boat's coming from both sides.
Approach Dutch and Hercule and hold to issue the combat instructions เอาชิบหายแล้วเอาตายตายตายโอ้ยโง่เอ้ย ไฟไหม้ด้วยไฟไหม้ โคตรเลยแม่ง
They are boats coming from both sides. What do we do now?
อืม
I think I got a plan.
อ่ะ
You cover the left side.
instruct โอเค
Okay. You go left too, Herc.
เฮอร์คิวกับดัชไปทางซ้าย กูไปทางขวา
There's another boat coming
โอ้โห เรือเพียบเลยอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห มันมาหาอะไรนักหนามึงยิงแม่งเลยตอนนี้ แม่อยู่บนเรือใช่ไหม เอาเลย ไททานิก เรือล่มแม่งเลย อยากตายกันนัก <coughs> โอ้โห ต้องงี้ดูวะ ต้องงี้สิครับ
Look out! Another boat
Another boat เหรอ boat อยู่ไหน ไอเรือ ไอเรือ ไอ boat ไอ boat อยู่ไหน boat ฝั่งนี้อีก โอ้โห มึงจะอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห มากันชิบหายดู โอ้โห นั่นไง มึงมาก็โดนดิ เชี่ยดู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  มันจะเหมือนจริงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ คือปืนมันไม่ได้แบบ stable อย่างที่คิดไง เข้าใจป่ะ เราก็ต้องแบบ ค่อยๆดูไปว่ามันจะทำอะไรได้บ้างอะ
Dealing with another boat's landing on the beach.
Another boat landing on the beach อ้าว ยิง ยิงซะ เอาเลย จัดการให้เรียบ จัดการให้เรียบเลยครับผม เอาสิ เอาสิ
Let's get down to the
เอาดิ
This is not over yet.
อืม อืม ต้องจัดครับอย่างนี้ เฮ้ยเอาดิ อือหือ ต้องงี้สิครับถึงจะมัน ต้องจัดอย่างหนักๆ Another boat อีกแล้วเหรอมีเรืออีกลำหนึ่งเหรอไหนวะ โอ้โหมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหแม่ง คือ mission นี้เป็น mission ที่แบบทรหดมากเลยอะ ดูสภาพตัวเราดิ แบบโทรมโสมมไม่ได้อาบน้ำเป็นวัน แล้วต้องมานั่งยิง ทหาร อเมริกาใต้อย่างเงี้ย ที่แบบใช้ปืนกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ยดู ทำอะไรได้ที่ไหนวะเนี่ย อือหือไปอีกไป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  ฝั่งนู้นฝั่งนู้นดีกว่าไหมฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นดีกว่าเผื่อเจออะไรดีๆนั่นไงเจอแล้วนั่นไงพวกนั้นอะ อีพวกหาเนี่ยเอายิงให้ตายเลยเอา โอ้โหระเบิดเรียบร้อยครับผมจบเรียบร้อย โอ้น่ารักที่สุดครับ Regroup with Hercule and Dutch in the base of the fort โอเคหมดแล้วหมดแล้วไปเหอะ สุดยอดสุดยอด <coughs> มันใกล้เข้ามาแล้ว เราต้องไปใช้ปืนใหญ่
Beach a while longer. You sure?
เดี๋ยวลองไปยิงปืนใหญ่
Cannon will be enough.
อ้าว
Like how many men is
อืม
That's the problem. It doesn't matter how many we kill, he will have the money to get more.
<laughs>
We will have to climb up
อืม
this way. That was going fight for Dutch.
ไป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  อืม อ้าวขึ้นเลย ขึ้นไปที่ปืนใหญ่ครับผมเดี๋ยวยิงปืนใหญ่กัน เราจะได้ยิงไหมนะอ๋อลุงบิวกับ ใครอีกวะ ช่างมันเถอะ ได้แล้วครับปืนใหญ่ Destroy Fusas Ship นั่นไงครับยิง โอ้โห ยิงเลยครับยิง มันก็เป็นปืนใหญ่ธรรมดานะ ไม่ได้อะไรมากปัง หมดยัง reload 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 ใส่กระสุน โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เอายิง ปัง เอาอีก เอาเลย อีกนิดเดียวก็จบแล้ว There we go จบแล้ว ระเบิดแล้วครับ ระเบิดแล้วครับ
Let's get down from here. Come on.
อื้อหือ
That was quite some shoot.
จบสักที
What now? Oh, they'll be back. But I found a boat for you. And it should be arriving on the dock any time.
โอเค เราได้กลับแล้ว
Micah, go meet with the captain. If he's amenable and discreet, tell him we'll be ready.
เดี๋ยวเราได้ไปกลับบ้านแล้ว มันเอาเรือให้เราเรียบร้อยแล้ว มันหาเรือให้เราได้แล้ว
It was a great pleasure
เฮอร์คิว
make your acquaintance.
สุดยอดเลยเพื่อน ขอบคุณมาก จบไปแล้ว ระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว คุณอาเธอร์ของเรา โอ้โห อาเธอร์ระเบิดเรือครับผม ฉายาใหม่ อาเธอร์ระเบิดเรือ อาเธอร์ระเบิดเรือ พีเทอร์ พีเทอร์ มึงจะไอทำไมตรงเนี้ย โอ้ย น่าจะจบแล้วแหละ mission นี้ เหนื่อยเลยนะเนี่ย mission นี้ โอ้โห ทหารหาอะไรมากันเยอะแยะไปหมดเลย เยอะไปหมดเลยทหาร จะบ้าตาย หมดไปหนึ่งคืนกับการสู้ของอาเธอร์ โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อที่เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้า ดูดิว่าอาเธอร์จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยตอนเนี้ย